เปิดคลิปมานะคะ เจอกับ shelf รูปร่างสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ที่มีขนาดเก้าคูณเก้าเป็นคำขอจากทางบ้าน เขาขอคุณหมีมีว่าขอบ้านขนาดเก้าคูณเก้าอยู่กันหกคนในวัยหนุ่มสาว เป็นคำขอที่ขอมาตั้งแต่เนิ่นนานสำหรับบ้านหลังนี้เราอยากสร้างอยู่เรามีที่เราอยากสร้างอยู่เราอยากสร้างแนวๆแบบว่าเป็นที่มาพักอาศัยกันมาเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยเป็น vacation lot แต่เราจะสร้างให้เป็นล็อตที่อยู่อาศัยธรรมดาเลยนะคะ ด้วย shelf เก้าคูณเก้ามีมีซิมจะทำได้ไหมก็บอกเลยว่า easy นี่ขนาดเขายังไม่ได้เริ่มอะไรเลย เขายังว่า easy ในหัวเขาก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> มันจะไม่มีอะไรได้ยังไงล่ะ นี่คือภาพในนิมิตของเรานะคะ เราอยากจะมีหลังคาที่ยื่นออกไปแบบนี้ แล้วฝั่งด้านเนี้ยเราอยากจะยื่นออกมาด้านหน้าบ้าน ไม่ใช่ยื่นข้างล่าง เป็นหลังคาที่ยื่นออกมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ บ้านนี้อาจจะดูเล็กเล็กมากๆเลย เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่เล็กใช่ไหม แต่เราชอบเล่นกับ shelf หรือว่ากับขนาดที่มันพื้นที่เล็ก ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาของเรา เราอยากจะมีทางเข้าบ้านที่มันดูมีอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอทำทางเข้าบ้านก่อนนะคะ เราจะไป search คำว่า crystal clear เอ่อมันจะเป็นพื้นตัวนี้ค่ะจากภาค Island Living ยังไม่ได้เลือกสไตล์การสร้างเลยอะยังไม่รู้ว่าจะเอาสีอะไรอาจจะมาเปลี่ยนในภายภาคหน้าก็เป็นไปได้นะคะเออเราจะใส่ไว้ตรงนี้ใส่ไว้ตรงนี้ งั้นอันนี้เราอาจจะต้องหดเข้ามาอันนึงเพื่อที่ว่ามันจะได้สมานฉันท์กัน แล้วก็ดึงออกมาประมาณนี้เติมหน้าต่างกระจกไปแบบนี้ แล้วเราจะเอาเครื่องมือแพลตฟอร์มเนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะเอามาเล่นลูกเล่นบริเวณแถวนี้เอ่ออาจจะเป็นตัดแบบนี้หรือเปล่านะก็ไม่รู้นะ หา detail ทำหลังคาแนวๆใหม่ แล้วก็เอาตัว half wall นะคะ เอามาตีนี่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 ทำเป็นลูกเล่นให้น้ำมันขังไปก็เท่านั้นเองค่ะหลังคาฝั่งนี้จะดึงออกมาให้เท่ากับกระจกด้านนี้เนาะมันจะได้มีโซนที่ไม่เปียกด้วยเอ้ยทำบ้าน modern อีกแล้วจบเราอยากให้ shelf เนี้ยสูงขึ้นมาประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราอยากจะใส่สระว่ายน้ำให้เขาด้วยค่ะ เอาพื้นมาติดแบบนี้ไปเลย จะเป็นหน้าบ้านที่มีสระว่ายน้ำแบบอวดชาวโลก ให้โลกรู้ว่าบ้านเรามีสระว่ายน้ำใหญ่ไปปะปกติสร้างแต่สระว่ายน้ำหลังบ้าน วันนี้จะมาสร้างหน้าบ้าน ถ้ามันใหญ่แบบนี้เราอาจจะหดมาบริเวณนี้ไหม ถ้าข้างนอกเราคิดอะไรไม่ออกแล้วนะคะ ให้เรากลับไปด้านใน shelf ทำ layout กันค่ะ ผลที่ได้ก็คือ layout แบบนี้นะคะ อยากจะทำเป็น vacation lot อะไรอย่างนี้ไง และซิมวัยรุ่น หก ตัวมาเที่ยวด้วยกัน ก็จะมีห้องนอนส่วนตัวเลยนะคะ สอง คนต่อ หนึ่ง ห้องนอน และห้องน้ำในห้องนอนของใครของมันไปเลย สาม ห้องน้ำสาม ห้องนอน ใช้กันพอแน่นอนค่ะ ที่เหลือก็คือก็คือก็คือการทำด้านนอกให้เสร็จก่อน ด้านนอกที่เราเพิ่มเข้าไปนะคะ เราเพิ่ม porch ตรงนี้เข้าไปเนอะเหมือนอยากจะให้ซิมเขามีพื้นที่ใช้สอย outdoor และคิดว่าบ้านนี้มันจะสวยนะ และทีเนี้ยเป็นบ้านของวัยรุ่นวัยใจอะไรแบบนี้ใช่ปะอุ๊ยบันไดขึ้นแบบแกลมๆแบบนี้ก็สวย อยากได้รถสักคันหนึ่งเออ มาเที่ยวมันก็ต้องมีรถถอยเข้าบ้าน หันดีๆ เออ สิ่งที่ยากต่อมาควรจะต้องเป็นเรื่อง landscape แล้วก็ตกแต่งด้านนอกใช่ไหมคะ งั้นเราควรจะต้องมาเริ่มทำกันได้แล้วค่ะ มาเราใส่เสาให้กับบ้านนี้ก่อน จะใช้เป็นเสาของ growing together นะคะ เนื่องจากว่าอยากจะได้ความหินเข้ามาช่วย ให้ดูมีความธรรมชาติธรรมใจ และแปลว่าเรือที่จะใช้เนี่ยก็อาจจะต้องจาก growing together ยืนหลักไว้เลยสีดำแล้วเดี๋ยวค่อยหาความเป็นวัยรุ่นมาเพิ่มด้านหน้าตรงนี้เราว่าควรจะต้องมีเสาค้ำยันเขานะคะไม่งั้นมันโหวงเหวงมากเลยอันเนี้ยตาถั่วอีกอะไม่รู้ว่าวางตรงไหนดีอันนี้เจอละแล้วก็ฝั่งนี้เอ้าวางเสา <laughs> เดี๋ยวก็นะเออเราวางไม่ได้เพราะว่าเราติดเชลของเราเหรอแล้วถ้าเสามันกระดึบเข้ามาข้างในแบบนี้หุยจอดรถแบบว่าน่ากลัวจัดน่ากลัวจัดๆเลยเอ๊ะทำยังไงดีนะฮะหรือว่าเราจะหดสระว่ายน้ำให้มันไม่ต้องใหญ่มากแบบนี้แล้วบริเวณนี้เราก็ตัดพื้นทิ้งเข้าไปก็ไม่รู้ว่าทำดีทำถูกหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยเล่นกับต้นไม้เอาต้นไม้มาช่วยเราจะ mock up พื้นที่นะคะด้วยการเอาก้อนกรวดอันนี้นะคะจากของ Get Together อยากจะเอามาปู mock up พื้นที่ไว้ก่อนนะคิดว่ามีแล้วมันจะดูดีขึ้นและสวยขึ้นแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะดูสวยขึ้นจริงๆขอปูไปก่อนเลยพื้นทางเข้าหน้าบ้านเนี่ยเราอยากจะใช้พื้นหินตัวนี้นะคะจากของ Journey to Bar ทู ใช่เขาเป็นพื้นหินที่ detail อะไรสวยมากติดพื้นจากผ้า Cat and Dog นะคะไว้ด้านในบ้านแล้วก็ด้านนอกบ้านตรงนี้ด้วยขอบ trim ที่เราจะใช้กับ building นี้เราจะใช้อันที่มันยื่นออกมานิดนึงแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้เป็นสีดำลายล้อมรอบแบบนี้ไปเลยฝั่งด้านนี้เราอยากจะขยายหลังคาออกมาแบบนี้เรามีอะไรในหัวอยู่รู้ไหมเราอยากจะสร้างรั้วที่มันเป็นต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะแต่มันไม่มีอะไรที่สูงถึงข้างบนเลยเหรองั้นถ้าสมมุติว่าเออเราเอารั้วของ Eco Lifestyle ที่เป็นสีดำมาตีแบบนี้เนี่ยสวยนะเราอาจจะตีมาเป็นบริเวณเอ่อของห้องน้ำด้านในบ้านนะคะเพื่อที่ว่าอาจจะติดกระจกให้เขาหรือเปล่าเอ้ยหน้าต่างอุ้ยพอเอามาเล่นลูกเล่นกันแบบนี้แล้วมันน่ารักมากเลยงั้นเดี๋ยวเราจะใช้รั้วตัวนี้ไปรอบๆบ้านเราเลยก็แล้วกันรั้วผักตีรั้วด้านนอกบ้านเสร็จนะคะก็เอาไอ้ตัวพุ่มไม้เนี่ยแหละกับตัวรั้วที่มันสูงไปจนถึงเพดานเลยของ Eco Lifestyle มาตีไว้แบบนี้ฝั่งคันนี้เราจะไม่ใช้เลยนะคะเราจะใช้เป็นรั้วผักอันนี้อย่างเดียวเลือกที่เครื่องมือแพลตฟอร์มแล้วก็มาเลือกสีนะเราจะต้องทาสีด้านบนก่อนซึ่งเรามองว่าสีไม้ไม้น่าจะเข้ากันไหมนะไม้น้ำตาลดำๆอีกแล้วเหรอหมีมิซิมเธอนี่ไม่เคย move on จาก comfort zone ตัวเองได้เลยนะก็คนมันรักห้ามไม่ไหวใจมันลากห้ามได้ไหม หลังคาจะใช้พื้นจากของ Desert Lux Kit ก็แล้วกันนะคะเล่นเป็นสีดำไปเลยในรูพวกนี้เราก็จะเล่นเป็นสีดำเช่นกันส่วนแท่งๆพวกนี้อาจจะต้องเล่นเป็นสีไม้พาดข้างๆ paneling อยากจะใช้เป็นไม้สีน้ำตาลเข้มๆอันนี้เข้มไปอ่อนลงนิดนึงเออตัวนี้นะคะของ Growing Together ขอบรั้วด้านบนก็จะต้องตัดนะตัดเป็นสีดำๆใหม่ๆๆตัดเป็นสีน้ำตาลแบบนี้น่าจะสวยกว่าแท้แดมตกแต่งด้านนอกเสร็จนะคะก็จะออกมาแนวๆนี้เลยทีนี้แอบไปอ่านโจทย์มาอ่านวัยผิดค่ะเขาไม่ได้บอกว่าวัยรุ่นนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นวัยหนุ่มสาวนะคะหรือว่าวัยยังอดัลนั่นเองนี่ก็คือภาพหน้าตาของบ้านที่เราตกแต่งเนาะพอสร้างไปสร้างมาเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากจะยัดต้นไม้ไว้เยอะๆกับความดำน้ำตาลนี้ให้ดูเหมือนว่าเป็นบ้านที่ธรรมชาติที่สุดเลยอาจจะเป็นที่มา hang out ของวัยหนุ่มสาวหรือเปล่าอ้าวพูดมาต้นคลิปเลยแต่เปลี่ยนจากวัยรุ่นไปวัยหนุ่มสาวนะคะ <laughs> ก็จะเรียงต้นไม้ไว้แบบว่ายุบยับกันแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เอาเทียนต่างๆเนี่ยมาปักไว้เผื่อว่าจะเกิดฟืนเกิดไฟไม่ใจค่ะหยอกหยอกหยอกแค่เติมแสงสว่างให้บ้านกันนะคะอันนี้ก็เป็นด้านหน้าบ้านที่จะมาเล้ากันตกแต่งโซนนี้ด้วยน้ำพุเบาๆเนอะแค่ตกแต่งเฉยๆนะไม่ได้อะไรเลยฝั่งนี้ก็จะมีตู้ไปรษณีย์แล้วก็ขยะนะคะรถที่จอดอยู่ด้านล่างอ่ะเรามาดูด้านล่างกันก่อนนะข้างๆเนี่ยก็จะขนาบไปด้วยกระถางใส่ดอกไม้ต้นไม้แล้วก็จะมี gardening ตรงนี้นะคะขึ้นมาเนี่ยก็จะเน้นต้นไม้ตามจุดต่างๆเลยฝั่งคันนี้อาจจะเป็นที่กินข้าวแบบทางการของบ้านนี้มีอะไรวางของเยอะแยะไปหมดเลยใช้พัดลมด้วยแล้วก็ฝังไฟ saucer light ไว้นะคะเพราะไม่งั้นมันมืดตื้อเลยมีการติดไฟผนังไว้ฝังไว้ตามเสาอย่างนี้ต่างๆต้องกด control เก้าขึ้นมาเองนะคะด้านหลังตรงนี้ก็เลยจะทำเป็นครัวด้านนอกเป็นครัวที่ไว้สำหรับ grill อาหารทำพิซซ่ามีสูตรอาหารต่างๆทีนี้การวางของตกแต่งอยากจะวางเยอะค่ะแต่พยายามแล้วของตกแต่งไป snap หรือว่าไปติดตัวเองกับรั้วด้านนอกเพราะฉะนั้นตกแต่งลำบากมากก็เลยออกมาแค่นี้ด้านบนบ้านก็ไม่มีอะไรนะคะแค่ใส่สีดำๆแล้วก็เอาสีน้ำตาลอะไรเงี้ยมาตัดกันไปนี่ก็คือด้านนอกบ้านรอบๆเนอะเหมือนว่าผนังด้านนี้ยังแหว่งอยู่ผนังที่เราใช้นะคะก็เป็นสีผนังอันเนี้ยของ Island Living สวยเนอะแล้วมันดูแบบว่าไว้มันเข้ากับบ้านเราเราจะใช้อันเนี้ยไปทางบ้านเราเลยนะคะเพราะว่าเชลจริงๆ challenge จริงๆของเราคืออันนี้ค่ะเก้าคูณเก้าลงจบด้านนอกด้วยแบบนี้หวังว่าสายเขียวจะชอบนะคะ <laughs> มาเรามาเริ่มทำห้องครัวในบ้านกันก่อนเลย Home Chef Hustle เนี่ยเขาไม่เคยออกไปจากจิตใจของเราได้เลยเราก็จะเอา <laughs> เขามาวางไว้มันออกไม่ได้จริงๆนะคะคุณผู้ชมอยากให้ลองมีอยากให้คนที่ยังไม่มีได้ลองมีดูเราจะรู้ว่าเราจะตัดเขาออกไปยังไงอ่ะสีที่ใช้อาจจะต้องใช้เป็นสีอยากใช้สี silver เนาะเหมือนเป็นตู้เย็นที่มีทุกบ้านแต่ไม่เข้าเลยเอาสีดำไปละกันและใช่มีมิซิมก็ยังอยากจะมีเคาน์เตอร์ island อยู่ค่ะมันมันชอบอะคุณผู้ชมมันชอบมากๆเลยเอามาเป็น piece แบบนี้แล้วก็ปิดมุมเอา piece ไหนดีนะ piece นี้ก็จะดูตันไปไหมนะหรือว่าจะเอาเป็น piece นี้ดีนะอืมไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใจดีกว่า <laughs> ทุบครั้งที่หนึ่งอุ้ยเราลืมเธอไปได้ยังไงอะฟอเรนเธอก็เข้ากับไวบ้านนี้อยู่นะเนี่ยอุ้ยเข้ากันอะอุ้ยชอบชอบก็ต้องใช้ค่ะเราอย่ามาปิดกั้นตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเราชอบอะไรเราใส่สุดใส่หมดเออนี่ใส่ไปแบบนี้เลยอุ้ยชอบค่ะ piece ฝั่งนี้เราจะเปลี่ยนเราจะเอามา combination เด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 ดุมเดเดเช่นกัน
Combination.
กับ Home Chef Hustle เราจะใช้ piece ตู้เก็บของอันนี้ของ Home Chef Hustle แปะลงไปแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ piece ทางด้านบนคืออยากให้มันมีไฟออกมาไม่ใช่อะไรหรอกแล้วก็จะเอา piece ตัวนี้นะคะเอามาติดไปตามรูปแบบนี้ขยับหน้าต่างลงมานะคะนี่ประมาณนี้กำลังดีถ้าอยากล้างจานแบบมือเปียกๆก็ไปล้างด้านนอกเนาะด้านในตรงนี้เราอยากจะใส่เครื่องล้างจานค่ะแต่ว่าถ้าใช้เครื่องล้างจานของ Foreign อะ cabinet มันจะแปลกๆมากเลยใช่ปะคุณผู้ชมมันต้องใช้แบบเต็มตัวอย่างเงี้ยอะ let's say ว่าใช้ของ base game ไปนะคะเอาเครื่องล้างจานไว้ข้างๆตู้เย็นให้มันช็อตให้มันช็อตให้มันช็อตหน่อยแล้วก็จะมีเตาทำกับข้าวอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เอาเตาอบนะคะแปะลงไปจากการ play test ครั้งล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่นะแต่วันนี้ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่า ขั้นตอนต่อไปก็คือการเลือกของตกแต่งแบบสุบๆสับๆเมื่อได้ของที่ท่านต้องการเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาจัดเรียงกันค่ะ เดี๋ยวจะอธิบายวิธีจัดเรียงแบบละเอียดไว้ในคลิปนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยยังงงอยู่เลยว่ามีมีซิมทำไมเธอต้องเลื่อนเคาน์เตอร์เข้าๆออกๆที่เราทำเนี่ยเราจะเอาของมาวางไว้บนเคาน์เตอร์แบบนี้ก่อนเพื่อที่จะได้ความสูง ถ้าเราจะเรียงเขาแบบเนี้ยแล้วเราไม่มีสูตร bb.move objects on อ่ะมันจะไปติดกับเคาน์เตอร์คุณผู้ชมเห็นปะมันติดเราเลือกที่อิสระไม่ได้ใช่ไหม หลังจากที่เราวางไว้บนระดับความสูงที่เราต้องการแล้วหยิบ objects นั้นๆนะคะ หลังจากนั้นกดปุ่ม out out นี่ไม่ใช่ออกไป ไม่ใช่ ไม่ใช่ O U T แต่มันคือ alternate ค่ะ A L T บนคีย์บอร์ดกดค้างไว้นะคะ ลากเมาส์ของท่านออกมา เพียงเท่านี้เราก็จะจับวางได้ตรงไหนก็ได้ ยังไม่พอถ้าเรากด alternate ค้างไว้ แล้วเราคลิกเมาส์ตอนกำลังจะวางแต่ยังไม่ปล่อย แล้วเราก็หมุนตัวเขาเองแบบนี้ค่ะ เราก็จะหมุนของได้ สามร้อยหกสิบ องศาแล้ว แล้วพอเราเรียงตัวเสร็จนะคะ มันก็จะออกมาเป็นของที่วางบนเคาน์เตอร์แบบที่เราต้องการจริง ๆ ง่ายมากเลยนะคะคุณผู้ชม หวังว่าคนที่อยากรู้เขาจะได้ดูคลิปนี้นะคะ มาแต่งบ้านกันต่อค่ะ ด้านบนตรงนี้เราอยากจะให้มี hood ดูดควันที่มีไฟออกมาสีดำๆแบบนี้เออ modern โมใจขั้นสุดอุ้ยเก้าอี้บาร์เก้าอี้บาร์ของ Dream Home Deck อุ้ยสามตัวเลย ใส่มันไปสุดๆแบบนี้อุ้ยถังขยะฉันลืมถังขยะไปได้ยังไงเริ่มขยะตรงไหนเดียเอาขยะสีเทาๆมาเอออันนี้ใหญ่ไปนิดนึง <laughs> ต้องหาตัวเล็กๆแล้วเออนี่ get to work แล้วจะเข้าประตูได้ไหม คิดว่าได้นะคะ ต้องได้แน่ๆ เบียดเสียดกันเชียว หรือถ้าจะเอาโอเคนะ แล้วก็ดูสวยด้วยเอาขยะมาปิดตัวเองไว้ตรงนี้ฟิลเตอร์ค่ะ apron เลยนะคะ เราอยากจะให้มาแปะไว้ด้านบริเวณนี้ด้านหน้าตู้เย็น runner ที่จะใช้อ่ะจะใช้จากของ season ตัวนี้เลยค่ะ ติดใจอ่ะชอบอ่ะแต่ใหญ่ไปนิดนึงเนาะต้องย่อ แล้วก็เอามาไว้บริเวณนี้ โอ้ย สวยจังเลย wallpaper tiles ด้านหลังเราจะใช้สีน้ำตาลเข้มตัวนี้นะคะ จากของ Growing Together ในส่วนอื่นของบ้านเนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะเอา wallpaper สีอะไรดี ใจอยากใช้อันที่มันเป็น trim ที่เป็นหินหินของ base game นะ แต่น้องอยู่ไหนนะ นี่ค่ะอยู่ตัวนี้นะคะ ชื่อ Slate and Great เออต้องจำชื่อไว้แล้วเพราะว่าสร้างบ้านแนวนี้แล้วมันดูเข้าเข้านี่เราก็จะปาดไปแบบนี้เลย เพราะว่าด้านนอกบ้านเรามันก็ดูเหมือนแบบว่าเขาจะเรียกว่าแนวอะไรอะคุณผู้ชม แนวที่เราก็สร้างไปเรื่อยๆ ที่เราสนุกเราก็สร้าง ถ้าเราไม่สนุกแล้วเราจะเล่นทำไมใช่ไหมคะ <laughs> ต่อไปโซน living room นะ มันควรจะต้องมีทีวีเพื่อที่จะต้องเพิ่มค่าความสนุกให้คนบ้านนี้ และสิ่งที่เราดูไว้นะคะ ก็คือโซนบริเวณนี้แต่ไม่อยากได้ติดผนังอะติดผนังมันดูเกินไปนิดนึง สิ่งที่เราอยากได้เราอยากได้วางบนโต๊ะ โต๊ะที่มี texture ของความเป็นไม้หรือว่าความเป็นหิน fitness stuff pack ก็สวยนะ สวยเลยล่ะ แล้วก็เอาทีวีตัวนี้มาวาง เปิด grid นะคะ แล้วก็หันกลับมาทีเนี้ยโซฟามันอาจจะต้องดูแน่นขนาดนิดนึง ซึ่งเราไม่แน่ใจเลยว่าถ้าเราใส่โซฟาสอง seat ไปแบบเนี้ยมันจะเล็กไปไหมอ่ะอ่ะคุณผู้ชมดู มันก็มันก็ดูโอเคนะกับการที่เป็นสอง seat แล้วเรามีสอง seat ตัวไหนที่ดูน่ารัก เพราะฉะนั้นเราจะไปฟิลเตอร์นะคะคำว่า comfort แล้วก็เลือกเป็น love seat โซฟาสอง seat เนี่ยเขาจะใช้คำว่า love seat เพราะว่านั่งกันสองคนกอดกระนุ้งกระนิ้งกัน โอ้ย บุ๊กนุกสวยมากบุ๊กนุกดีมากเพราะฉะนั้นละบุ๊กนุกเธอมานี่เลยอุ๊ยเขียวที่ดีเขียวที่ใช่ทางนี้เป็นทางประตูเข้ามาเพราะฉะนั้นเราจะต้องเปิดไว้นะคะเอ่อทางนี้ก็เป็นประตูที่จะออกจากห้องเราก็จะไม่ใส่โซฟาอะไรเลยเฮ้ย <laughs> แล้วเราจะใส่ตรงไหนอีกดีนะอุ้ยมีมิซิมทำยังไงฟิลเตอร์บุ๊กนุกอุ้ยโต๊ะข้างๆของบุ๊กนุกมันสวยจริงๆไอเนี่ยได้โต๊ะข้างๆแหละแล้วก็อาจจะได้โซฟาข้างๆด้วยไหมเออเออเออแบบนี้มาเออโซฟาข้างๆมันใหญ่ไปมากเลยอะอย่างนี้ก็น่ารักนะอุ้ยอยากได้อะอยากได้เรามันต้องได้มันต้องมีแพ็คไหน Dream Home Decorator สิคะเออเนี่ยเวลาสร้างในคลิปคุณผู้ชมไปทักในไลฟ์ค่ะว่าแหมดูสร้างในคลิปดูสร้างเก่งจังเลยนะคะในไลฟ์เนี่ยเลือกของนานเชียวในคลิปก็เลือกนานค่ะแค่ไม่ได้ตัดให้ดู <laughs> เลือกนานจริงๆนะคะเอ่อขั้นตอนเบื้องหลังทุกอย่างเป็นเหมือนเวลาไลฟ์เลยค่ะพรมอันไหนดีนะเอามาวางประมาณแปดล้านอันได้แล้วพอเลือกได้ค่อยอัดให้ดูสิคะคุณผู้ชมคงไม่อยากดูหมีมิซิมเลือกของเป็นชาติหรอกค่ะและหมีมิซิมเองก็คงไม่อยากได้คลิปที่ยาวสามชั่วโมงเลือกของไปแล้วสองชั่วโมงครึ่งหรอกค่ะ มันอาจจะดูเบียดเสียดกันไปนิดนึงเนาะแต่อยู่ตั้งหกคนนี่นะแล้วบ้านก็เชลเล็กด้วยอ่ะโอ้ใครดูมาถึงตรงนี้ไม่ขอแล้วนะสิบคูณสิบ ยี่สิบคูณยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้รับแล้วนะคะเพราะว่าที่เหลือตอนเนี้ยที่ยังไม่ได้ทำอ่ะก็คือมีอีกเยอะเดี๋ยวได้ดูอะไรแบบเนี้ยอีกเยอะอันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะอันนี้มีส่วนผสมของความดูเป็นธรรมชาติเราก็อยากจะเลือกเข้ามาเป็นโต๊ะด้านหน้าแต่ก็ดูใหญ่ไปนิดนึงดูขาไม่มีที่จะวางบุ๊กนุกเธอจะมาช่วยฉันอีกทีได้ไหมเธอก็ใหญ่ไปหรอเนี่ยเราก็ติดเล่นไงคือก็คือถ้าพูดไปด้วยแล้วก็เลือกไปด้วยไม่เสร็จวันนี้ไม่เสร็จอ่า อันนี้อันนี้เป็นของดีเซิร์ตลักซ์คีดเราจะเอาหนึ่งตัวมาวางและอีกตัวหนึ่งยอแล้วก็ไว้ข้างๆกันอ่า แล้วก็เปลี่ยนสีสักตัวหนึ่งให้เป็นสีที่แตกต่างกันอ่าสวยถ้าเราไม่ได้ใช้การเขาหรือเราเกะกะเราก็ดันเข้าไปเก็บใต้โต๊ะได้ด้วยนะคะอุ้ยเห็นไหมสร้างอะไรที่มีแต่ประโยชน์กับซิมของท่านก็ต้องขอบคุณหมีมีซิมนะคะ <laughs> มันเลื่อนไม่ได้นะคุณผู้ชมใครเอ่ยพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยของแท้อยากจะมีการน้ำชาไว้ข้างหน้ามีเทียนเอ้าสวยอโรมาทรพีที่สุดตกแต่งห้องรับแขกเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมออกมาน่ารักมากสวยมากสีที่ใช้ส่วนใหญ่ก็ตามธีมของบ้านเลยนะคะเป็นบ้านแนวน้ำตาลเข้มๆดำๆแล้วก็มีสีเขียวมาตัดเติมไฟแล้วก็เติมเครื่องตกแต่งผนังด้านบนไฟของ Eco Lifestyle นะคะตัวที่มันเหมือนแบบว่าจะเปิดปิดได้แล้วเราก็เอาไฟของ base game เนี่ยมาซัดซัด <laughs> เรียกว่าซัดละหนึ่งเอามาติดไว้ตรงนี้นะคะเพื่อที่ว่าจะได้ให้มีแสงสว่างมากยิ่งขึ้นเพราะไม่งั้นมันจะมืดตื้อๆมากเลยไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันบริเวณด้านนี้เราก็เลยเอา saucer light มาติดไว้นะคะแล้วก็เพิ่มม่านของ Foreign เข้าไปตรงนี้ย่อส่วนนะไม่งั้นมันจะดูกินกันไปหมดเลยนี่ก็เป็นห้องรับแขกค่ะที่แสงดูดีมาก happy happy มากๆเลยคุณผู้ชมดูมุมนี้สิสวยเนาะไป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 ทำห้องนอนกันดีกว่า ง่ายๆเลยค่ะห้องนอนเพราะว่าเราคิดว่าเราจะทำให้เหมือนกันทุกห้องเลยเนาะสำหรับ gameplay ของใครก็ไปตกแต่งกันเองนะคะเราจะเริ่มทำจากเอ่อห้องไหนดีนะห้องนี้ละกันทำห้องไหนก็เหมือนกันค่ะวัยหนุ่มสาวแล้วก็อยู่บ้านแนวนี้วอลเปเปอร์ที่ใช้ก็อยากจะใช้ให้มันดูอบอุ่นหัวใจขึ้นมาเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแบบเนี้ยมันน่ารักอะมาเลือกเตียงกันค่ะเตียงยังไงก็จะต้องเป็นเตียง bunk bed และเตียงที่จะใช้ไปทุกห้องเลยนะคะก็คือสีเขียวตัวนี้ของ Dream Home Decorator แพ็ค Dream Home Decorator เนี่ยเขาจะมีเขียวที่เขียวที่ดีอะค่ะคุณผู้ชมเขียวที่ดูดีที่สุดทีนี้ด้านข้างตรงเนี้ยของทุกห้องเราอยากจะให้คอมพิวเตอร์หรือว่าที่ตกแต่ง skill ต่างๆกันงั้นอันนี้คือห้อง main หลักของเราใช่ไหมถ้าเราได้ห้อง main แล้วใช่ปะเราก็จะ Copy แล้วก็วาง Copy แล้วก็วางเพราะนี่คือสิ่งที่เราอยากจะให้ทุกห้องเหมือนกันเอ่อไฟ saucer light ก็จะถูกออกแบบนี้เผื่อใครชอบการก๊อปวางนะคะเอาไปทำเป็นห้องเช่าก็ได้นะเนี่ยสามห้องสองเตียงส่วนกลางโอ้โห อย่างดีอะฮะอย่างดีผมบอกเลยฮะกิจกรรมของห้องนี้คิดว่าจะใส่เป็น Logic Skill ให้เขานะคะ Logic Skill กับเกม The Sims สี่เนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยเพราะว่าในหลายหลากหลายอาชีพของในเกมนี้เขาจะใช้ Logic Skill เพื่อที่ว่าจะเป็นตัวอัปเกรดตัวเองในการเลื่อนขั้นหน้าที่การงานต่างๆเนาะการที่มี Logic Skill แบบนี้แล้วคนที่เล่น chess เขาก็ต้องมีเวลาดูใช่ปะจะใช้ไม่ใช้ก็บอกมา บ้านเรามาแนวนี้อาจจะมีนาฬิกาสีดำๆแปะอยู่ด้านนี้เนาะใหม่ๆโต๊ะตัวนี้ต้องเปลี่ยนค่ะให้มันดูดำขึ้นมาแบบนี้จะสวยพรมที่จะวางก็ควรจะต้องเป็นพรมที่เหมาะกับการวางตรงกลางห้องพรมสีดำตัวนี้ก็น่ารักนะของ Nifty Knitting นะคะอุ้ยชอบอะน่ารักเอาเลยต่อไปเราจะต้องตกแต่งผนังเพิ่มอะคุณผู้ชมเราอยากจะทำแบบแนวแนวด้านนอกบ้านตรงนี้อีกเราจะเอาเสานะคะมาแปะไว้แบบนี้ก่อนแล้วก็ copy wallpaper นะเพื่อที่จะมาเปลี่ยนตามโซนต่างๆอาจจะเปลี่ยนโซนนี้ผนังมันจะได้ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะไม่งั้นมันจะเรียบไปซะหมดเลยแล้วก็หาผนังหาผนังหาไฟตกแต่งผนังค่ะแล้วก็คือถ้าไฟเหลี่ยมอันเนี้ยก็ใหญ่ไปงั้นถ้าเราย่อไฟเหลี่ยมอันนี้ลงมาแบบนี้เอออย่างนี้ก็โอเคนะแต่นาฬิกามันเหลี่ยมอ่ะมันต้องกลมอ่ะเรื่องเยอะเป็นคนที่แต่งบ้านและเรื่องเยอะที่สุดในสามโลกอ่ะนาฬิกาอันนี้เนี่ยมันจะได้ดูไม่เหลี่ยมกันเกินไปอ่ะคุณผู้ชมไฟที่เราจะใช้ไปกับทุกห้องเลยนะคะก็คือไฟตัวนี้ของ Florence มันน่ารักอ่ะอยากใช้กระเถิบมาห้องต่อมาสองเตียงนี้ก็คือจะรูปแบบเดิมเลยห้องนี้เราจะใส่คอมพิวเตอร์ค่ะใช่คุณผู้ชมคอมพิวเตอร์เนี่ยสำคัญกับเกม The Sims สี่ มากๆไม่ว่าจะหาอะไรอยากได้อะไรอยากซื้ออะไรหน้าที่การงานต่างๆก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะคะแต่ประเด็นคือ <laughs> ตอนเนี้ยกลัวเลยรู้ป่ะซิมจะเดินยังไงหมีมีซิมแล้วซิมแกจะเดินยังไงนะเราว่าซิมมันเดินได้นะซิมมันฉลาดอยู่งั้นห้องนี้วางคอมพิวเตอร์ไปตรงกลางเลยค่ะเก้าอี้เล่นคอมตัวนี้ของ High School Years อย่างสวยอะครับคอมพิวเตอร์อยากจะให้เป็นโน้ตบุ๊กก็แล้วกันเนาะเอาของ base game แปะลงไปแบบนี้เลยค่ะชิวๆตกแต่งบนนี้ด้วยต้นไม้รูปภาพเบาๆเอาหันมาดีๆสิทำไมจะต้องให้โวยให้วีนด้วยอยากทำคลิปแบบราบลื่นสวยๆชิวๆอะไม่ได้หรอเหมือนว่าเกมเขาจะไม่ให้สิทธิ์นั้นกับเราคิดว่าใช่ต้องใจแน่ๆเอออยู่แล้วพอจะให้ตรงก็เอียงแกต้องการอะไรเออตรงสิอ่ะสีเขียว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 นี้ใช่ขาดอะไรรู้ป่ะขาดเทียน aromatherapy เทียนอะไรนะคะเทียน aromatherapy
Aromatherapy.
ของบ้าอะไรนะ bathroom clutter kit ใช่ไหม มันจะต้องอยู่บนบนปะนี่ไง ตาไม่ค่อยจะดีค่ะ เราว่าซิมมันต้องเดินได้ค่ะ ให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ในการ play test เออ ซิมต้องเดินได้สิมีมีอ่ะ แปะไฟไม่ตรงอีก เดี๋ยวคนดูกรี๊ดพรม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 อู้พรมสีน้ำตาลตัวนี้ของ Foreign ก็สวยนะ แต่มันดูใหญ่ไปนิดนึงปะถ้าย่อก็ดูเล็กไปนิดนึง แล้วถ้าเราใช้ไซส์ที่เป็นไซส์ใหญ่ของเขา แล้วย่อแล้วก็หมุน แล้วก็ย่ออีกทีนึงใหม่ใหม่ใหม่ไซส์เดิมดีกว่า ไซส์เดิมแล้ววางไปแบบนี้เลย ก็สวยค่ะ เวลาเราก๊อปห้องเราต้องมาเช็คพวกประตูนี้ให้ดีนะ อันเนี้ยเหมือนติดมาประตูนึงจากที่เราก๊อปมาใช่ไหมคะ ก็ต้องทุบทิ้งด้วยเนาะ ห้องนี้มีคอมพิวเตอร์แล้วออมห้องนี้พี่ฮะพี่ฮะทำไมไม่มีตู้เสื้อผ้าให้ล่ะ โอเค เดี๋ยวห้องนี้ให้ตู้เสื้อผ้านะคะ ใครกำลังคิดเรื่องนี้อยู่ไหมคะ <laughs> ตู้เสื้อผ้าของซีซั่นอะสวยสวยมากคุณผู้ชมดู สวยจริงๆนะ เอามาแอบไว้ฝั่งนี้ดีกว่า แล้วฝั่งเนี้ยเราจะพิงกระจกเต็มตัวของ Jungle Adventure แหละแน่นอน แต่อยู่ไหน เจออยู่ไหน ฉันอยู่นี่ เจออยู่ไหน ฉันอยู่นี่ เอ้าเดี๋ยวนะ กระจกใหญ่ไปเหรอ ไม่ใช่ของ Jungle Adventure แล้วค่ะ เนี่ยคุณผู้ชม ในคลิปมันก็ต้องตัดมาแบบนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะ น้องๆหนูๆ กระจกที่ใช้เราก็จะใช้จากของ Horse Ranch แปะไปตรงนี้เลยค่ะ แล้วมันจะไม่ดูเก่งได้ไง <laughs> วายเอาความลับมาพูด ไม่ใช่ความลับหรอกค่ะ เป็นความหวังดีที่อยากจะให้คนที่ตัดต่อหรือคนที่เขากำลังสนใจ เอออยากจะทำช่องตัดต่ออะไรยังไงดีนะ เนี่ยแชร์นะ เอาประสบการณ์มาแชร์นะติดรูปไว้สักนิดไอ้เรามันก็พูดเก่งด้วยเนาะแต่ว่าเล่นเกมก็คือค่อยๆไปตุ๊บปัดตุ๊บเป๋ไป แต่พูดเนี่ยน้ำไหลไฟดับสร้างเสร็จไม่เสร็จไม่รู้ขอพูดไว้ก่อน แต่กราพาที่เธอบอกว่ารักจูดีดูดี <laughs> เดี๋ยวนี้เริ่มแบบว่าเริ่มเขินๆนะ ว่าเวลาเราจะร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเขินนะเพราะว่าบางทีก็พี่ฮะเพลงอะไรฮะผมยังไม่เกิดเลยเออดีใจนะคะที่ได้เกิดมา <laughs> แล้วก็ได้มาดูเมมิซิมร้องเพลงอะไรพวกนี้ <laughs> มีที่แต่งหน้าสักนิดอู้มักเก็ตปามักเก็ตปาเนี่ยแล้วก็หยุดไม่ได้พอเริ่มประมาณนี้ก็พอประมาณนี้หรือเปล่า ประมาณนี้ก็พอประมาณนี้หรือเปล่าปะเต็มปะจาปะจีห้องนี้พรมอะไรดีกันเนี่ยพรมสีดำๆของ City Living ใส่ไปตรงกลางเปลี่ยนไฟนะคะเอา saucer light ออกแล้วก็เอาไฟตัวเดิมมาแปะไว้แบบนี้โอเค แล้วทำไม saucer light เธอมีเยอะจังจ้าฉันแปะไฟเบี้ยวอีกปะเนี่ยฉันผู้ซึ่งแปะเบี้ยวจริงๆอุ้ยสวยมากเลยอะทำไปเรื่อยๆมาเดี๋ยวจะเนรมิตห้องน้ำให้ดูนะคะหนึ่งห้องเท่านั้นดึงพื้นที่จากด้านนอกมาเล่นด้านในก็คือเอาก้อนกรวดสีดำมาแปะแบบนี้ไว้ก่อนเลยต่อไปพื้นตรงกลางนะคะเราจะเล่นกับพื้นหินสีดำแบบนี้ของ Journey to Batu นะดูแฉะเท้าดีใช้อ่างล้างมือของ Dream Home Decorator สีเขียวๆน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็เอาชักโครกนะคะของ Spa Day สีดำตัวนี้มาแปะไว้อีกฝั่งหนึ่งของห้องน้ำนะคะเราก็จะใส่เป็นที่อาบน้ำสีเขียวๆตัวนี้ของ Growing Together ไทส์ในห้องน้ำเนี่ยอยากจะให้ออกเป็นสีขาวดำแบบนี้นะคะของ Spa Day ต่อไปเราจะมาเลือกพรม Spa Day นะคะแล้วก็เอามาแปะไว้แบบนี้แบบนี้เหมือนตัดขอบให้กับพื้นอีกทีนึงกระจกเราจะใช้จากของ Growing Together เพราะว่า move on ไม่ได้จริงๆมันสวยมากๆเลือกสีที่เข้ากันซึ่งเลือกไม่ได้คิดว่าสีขาวอันนี้น่าจะสวยนะคะก็แปะลงไปเนาะอย่าลืมแปะกระดาษเช็ดตุ๊ดให้น้องด้วยน้องอะไรก่อน ใครเป็นน้องหา artwork สวยๆนะคะ มาย่อขนาดแล้วก็แปะไว้บนชักโครกแบบนี้เลย ห้องมันจะได้ไม่ดูแห้งเหี่ยวจนเกินไป เปลี่ยนไฟให้เขาไฟสำหรับสถานการณ์บ้านหลังนี้ เราอยากจะใช้เป็นไฟตัวนี้ค่ะของ Cottage Living นี่สีเขียวๆดูเครอะๆนิดนึงเนาะดูเหมือนห้องมีความชื้น แล้วก็ก๊อปวางไปทั้ง สาม ห้องให้เรียงตัวกันแบบนี้ แค่นี้บ้านนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ พร้อมนำซิมมา play test แล้วเทมเทมเทมเทเดมอุ้ยดูหน้าบ้านอย่างนี้คือโคตรสวยเลยคุณผู้ชม เราชอบมาก เรา happy happy สุดๆ ไปค่ะคุณหมีมีมา play test โซนแรกก่อนเลยทำได้แน่นอนอ่ะ มั่นใจมากอ่ะไป grill อะไรหน่อยค่ะ ไหนเดินไปซิเอ้ยทำไมต้องเดินทางนี้แล้วเดินทางนั้นไม่ได้เหรออุ้ยคุณผู้ชมบ้านสวยมากอ่ะ ขอแป๊บนึงนะ ขอลองเปิด Reshade หน่อย Are you ready? One two go ว้าว สว่างตาจะบอด <laughs> แล้วถ้า Reshade อันนี้ล่ะ โอ้โห โคตรสวยเลย Boho Dreams นะคะของคุณนิกเซลหูคุณผู้ชม happy มาก สวยปะละสวยปะละอ่ะเดี๋ยวนะ ปิด Reshade ก่อนเล่นเกมไม่ไหวจริงๆมีมิซิมเธออยู่หนใด เธออย่าทำบ้านไหม สัญญาณการฟืนกันไฟเนี่ยเราแปะไว้ให้แล้วนะคะ แต่เราแปะด้านในบ้านขอบคุณที่ทำไม่ไหม้นะหมีมิซิม เธอไม่ได้กินหรอก ฉันจะทิ้งขยะและฉันจะแถมขยะให้คนดูด้วย ต่อไปเราจะมาลองครัวด้านในนิดนึงเนาะทำ grilled cheese เป็น single serve เดินไปเปิดตู้เย็นได้ทำ grilled cheese ได้โอ้โหสบายสบายเลยนะคะ และนี่คือบรรยากาศมองจากด้านนอกบ้านมองเข้าไปอ่ะเห็นมีมิซิมกำลังทำกับข้าวทำซอสตกลงไปก็ไม่ไหวไม่เป็นไรฉันกลับขนมปังได้ และฉันก็ทำเสร็จแล้วไม่ไหม้ด้วยจ้ะ <laughs> และฉันก็จะกินและฉันก็จะตดโชว์ทุกคน ฉันจะนั่งกินตรงไหน ฉันนั่งได้หมด ฉันรู้สึกดีที่ฉันได้กินแลคโตสเข้าไปบ้าง ถึงฉันจะตดก็ตาม ฉันไม่สนใจ ก็แค่ตดเองเรื่องธรรมชาติ <laughs> อ่ะเอามาล้างจานในนี้ใช้ได้นะคะมีมีแกรู้สึกแย่มากเลยเหรออ่ะมาอาบน้ำมาอาบน้ำถ้าห้องน้ำห้องนี้ใช้ได้อะทุกห้องก็ต้องใช้ได้นะคะ ทีนี้เรื่องเตียงนอนกับเรื่องสิ่งอื่นอะเราไม่ test เลยนะเพราะว่าเรามั่นใจมากว่าทุกอย่างใช้ได้ ยกเว้นห้องนี้ค่ะคุณผู้ชมมีมิซิมจะสามารถมาแปรงฟันในห้องน้ำห้องนี้ได้ไหมซิมเดินทะลุเข้าไปได้ ซึ่งแปลว่าห้องนี้ใช้การได้เดี๋ยวจะให้ซิมนั่งนะคะแล้วก็ test คอมพิวเตอร์ก่อนเลยโอเค เดินออกมานั่ง test คอมพิวเตอร์ได้สิ่งที่น่ากลัวต่อไป ซึ่งคิดว่าน่าจะใช้ได้นะ แต่ก่อนที่ซิมจะร้อนตายเราขอเปลี่ยนชุดให้ซิมสักครู่นะคะ เปลี่ยนชุดค่ะพี่มีซิม เออ ไปขึ้นไป relax บนเตียงดูซิว่า relax ได้ไหมทั้งชั้นล่างและชั้น สอง เลย โอเค เรียบร้อย Welcome Wagon ไม่ต้อนรับใครทั้งนั้นค่ะ มา test บ้านค่ะ ต่อไปมานั่งที่เก้าอี้ตัวนี้นั่นแหละนั่งลงไปแล้วดูทีวีโอ้โหดูบรรยากาศบ้านดีโอ้ชอบอ่ะสนุกอ่ะชอบมากเลยอ่ะแต่การทรงสี่เหลี่ยม เก้าเก้า สามคูณสามอะไรเงี้ยจนถึง สิบคูณสิบ จนถึง หกสิบสี่คูณหกสิบ ไม่ต้องขอแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ได้รับแล้วนะคะ มันยังมีอีกเยอะที่ยังไม่ได้ทำเนาะไหนมีมีมา relax ตรงนี้สิถ้า relax ตรงนี้ได้สิ่งที่เราสงสัยต่อมาคือเก้าอี้ตัวเนี้ยเขาจะเดินอ้อมได้ไหมอ่ะไหนลองทำหน่อยสิโอเคเขาอ้อมด้านหลังมานั่งได้นะคะ ด้านหน้าบ้านก็ประมาณนี้เลย แล้วลองไปว่ายน้ำให้ดูหน่อยค่ะ โอเคว่ายน้ำได้นะอ่ะขึ้นไป relax บนนี้อะ sunbathe ไปคุณผู้ชมคะนี่คือวิวที่หมีมีซิมมองไป ในเมืองโทมารัง แสงตอนเย็นสวยมากท้องฟ้ากลายเป็นสีแดง อาทิตย์อัสดง แสงแดดเจิดจ้า เจิดจ้า เจิดจ้า โอ้ ชีวิตนี้มันช่างมีความสุขเสียเหลือเกิน มีฟอง bubble ที่ลอยขึ้นมาและมีไอน้ำอุ่นๆ จากใต้น้ำตรงนี้ด้วย เต่าเต่าว่ายอยู่ค่ะ ก็เลยมี bubble ขึ้นมาหุยใช้ได้ทุกจุดเลยอะดีใจมากเลยอะคุณผู้ชมขอบคุณที่ขอกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราชอบเล่นอะไรแบบนี้มาก ยังมีอีกหลายคำขอที่รอจะทำอยู่ ซึ่งไม่รู้ว่าคนที่ขอจะรอหรือเปล่า <laughs> แต่คนที่ทำทำแน่นอนแล้วก็ตั้งใจทำทุกหลังจริงๆ ก็อย่างที่บอกไปว่าสเกลสามคูณสาม สี่คูณสี่ ห้าคูณห้าอะไรอย่างเงี้ย เราอะเคยสร้างไปเยอะมากแล้วเราก็จะไม่รับแล้วนะคะ เพราะว่ามันดูซ้ำๆซ้ำๆกันอะแล้วเราเองที่อาจจะเบื่อหรือว่าถ้าเราอยากทำเราก็คงกลับไปทำเองอะค่ะคุณผู้ชมอยากจะให้ขออะไรที่แตกต่างกันออกไปนิดนึง ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะสำหรับการ support ไม่ว่าจะเป็นการดูคลิปกดไลค์คอมเมนต์ดีๆ Subscribe แล้วกดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปใหม่ๆ และที่จะขอบคุณมากที่สุดเลยก็คือขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ support ถึงการดูคลิปธรรมดาดูจนจบคลิปก็เป็นการ support หมีมีซิมเหมือนกันค่ะสำหรับใครที่ขอบ้านต้นไม้นะคะหมีมีซิมเคยสร้างไปแล้วลองไปดูก่อนได้นะคะ ที่คลิปซ้ายมือเลยค่ะ วันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย